สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่าน FC ของเรา Hello everybody say hello for มดเขียวชมไพร Now we come to update my car สวัสดีนะครับทุกคน มาอัปเดตเจ้าคาริเบียนหลังจากที่เราไปเที่ยวกัน นะฮะ ที่เราไปเที่ยวกันมา ที่สะพานลาวไป test ระบบนู่นนี่นั่นก็เจอ ข้อดีข้อด้อยอะไรนี้ก็นำมาปรับปรุง แล้วก็เพิ่มเติม ส่วนไหนอะไรยังไงเรามาชมกันเลย นะฮะ อันดับแรกเลยที่พี่เขียวภูมิใจเสนอมากทุกคน นั่นก็คือไฟหน้าอเมริกาพี่เขียวกลับมาแล้วเป็นไงไฟตา ไง นี่ ไฟตาอเมริกา ใส่แล้วมันดุ ดุนะทุกคนลองดูดิดูภาพรวม เดี๋ยวพี่เขียวพาไปดูว่าทำอะไรไปบ้าง ที่เราไป test มาแล้วเราก็ได้แก้ไขจุดบกพร่องจุดแรกเลยก็คือที่เราเห็นเลยในตอนนี้ไป test สะพานลาวคือรถพี่เขียวดีด้านหน้าเนี่ย ระยะยืดยุบไม่ค่อยจะดีการซับแรงกระแทกไม่ค่อยโอเคหลังจากที่วางตำแหน่งของตัวโช้ค coilover โช้คตัวนี้ไปนะพี่เขียวก็เลยไปปรับแก้ไข ในส่วนของมุมโช้คใหม่ แล้วจะไป test กันป่านี้ว่ามันโอเคไหมเท่าที่ลองวิ่งถนนดำประทับใจมากโอเคแล้วพี่เขียวว่าน่าจะลงตัว นั่นก็คือนี่เลย นี่คือมุมโช้คที่พี่เขียวปรับแต่งนะทุกคนสังเกตได้ว่ามันจะมีความเอ็น เพิ่มขึ้น แล้วในโฟกัสที่โช้คแล้วพี่เขียวอยากจะต่อเนื่องตรงข้างๆโช้คแล้วมีลูกกระเอออกมานะ ตัวนี้มันคือ อะไรพี่มด มันคือตัว bump stop นะฮะทุกคนพี่เขียวจะใส่ไว้ safe สำหรับระยะ เวลาเรากระแทกยืดยุบนะฮะ สังเกตนะฮะจากโช้คของพี่เขียวตอนแรกที่เราเริ่มตั้งจากมุมตรงเราเริ่มจาก center ก่อนอันดับแรกทีนี้ ลองแล้วว่า center เนี่ยระยะยืดยุบความแข็งความซับความกระด้างอะไรมีแค่ไหนตอนนี้เรารู้แล้วเริ่มจาก standard ก่อนอันดับแรกนะการทำรถของพี่เขียวเองนะจะต้องลองอย่างนี้ เสร็จปั๊บ ก็มาปรับมุมโช้ค สังเกตว่าโช้คจากที่ตรงนี้พี่เขียวจะโน้มเข้าหน่อย เพื่อให้มันมีมุม เขาเรียกอะไรมุมซับของโช้คอะ และสังเกตดูระยะของตัวคันชักคันส่งของพี่เขียวก็จะตรงเป็นแนวเดียวกัน มีเหลืออีกนิดนึงที่อนาคตน่าจะแก้ก็คือเจ้าตัวกันเซ แต่ว่าป่านี้คงไม่ทัน ป่าหน้าแก้แน่นะฮะที่มันต่างระดับกันอยู่ประมาณสักพี่เขียวว่าประมาณเนี้ย ถ้ายกตัวนี้ขึ้นมาสูงระดับนี้ได้ ย้ายตัวกันสะบัดตัวนี้ออกเอามาจับกับตัว body แล้วมาจับตัวคันชักคันส่งตัวเนี้ยพี่เขียวว่าทุกอย่างก็ลงตัว 100% แล้ว อันนี้มองไว้แล้วสำหรับการแก้ไขแต่ว่าตอนนี้เราโอเคระดับนี้ก่อน ขับได้แล้วโอเค ไปดูกันว่ามีตัวไหนเพิ่มมาอีกตรงนั้นที่ภูมิใจเสนอมากที่สุดก็คือ ที่เราเห็นไปในคลิปที่แล้วพี่เขียวไปเอา roll bar มาแล้ว แล้วก็พี่มดโพสต์เฟซอะมีคนตาดีอีกอะเห็นได้ไงไม่รู้ roll bar พี่เขียวก็ทำสี standard นะ ทำสีแบบว่า soft ๆเลยอะ ก็ประมาณนี้เอง นี่ไง ก็ประมาณแค่นี้เอง ก็สีแบบ soft ๆเขียวๆนวลๆประมาณสไตล์เราอะนะ ไม่แก่นมาก น่าจะกำลังดี roll bar ชุดนี้พี่เขียวบอกก่อนว่าได้มาจาก PSK ที่ไปรับมานะของพี่อู๊ด ตัว roll bar ตัวนี้จะเป็นแค่ครึ่งเดียวหมายถึงว่าไม่ครึ่งเดียวในที่นี้หมายถึงว่าไม่ได้ยาวไปถึง cab หรืออะไร แต่จะเป็นในส่วนของคนขับกับคนนั่ง เนี่ยนะจะถึงตรงเนี้ยหัวของ คนขับคนนั่งนะ นี่เหล็กคาดอย่างนี้เลย แข็งปัก สีสันสดใสไหมล่ะ ก็ทำสีพื้นนะเนี่ยนี่แค่พื้นๆนะเนี่ยยังใสขนาดนี้ถ้าทำสีจริงจะใสขนาดไหนเนี่ยทุกคน โอเค สวยไปล่ะ พี่เขียวว่าลงตัวนะ แล้วก็ หลังจากที่เราไปสะพานลาว test winch แล้วก็ happy มากสำหรับ winch ที่ไม่ได้ใช้เลยที่สะพานลาวนะฮะ ไม่ใช่ว่าเราขึ้นได้นะเพื่อนดึง เพราะว่า winch เราเองอะระบบไฟเราต่อไม่ครบวันนี้เราครบแล้วมาชมกัน นี่ ตอนนี้พร้อมใช้งานพร้อมใช้งาน ถังน้ำมันยังต้องมัดลวดเลยเดี๋ยวมันกระเด้ง ห้าวจัด นี่นะแบตเตอรี่2ลูกและในกล่องที่เราบอกว่าเราไม่ได้ต่อไปตอนนู้นตอนนี้เราต่อแล้วนี่ แน่เห็นไหมทุกคน อันนี้เผื่อจับขั้วแล้วแต่ body นี่ดูดนะ <laughs> พี่เขียวบอกก่อนด้วยความปรารถนาดี โอเค finish เสร็จสำหรับส่วนงานท้ายกระบะของพี่เขียวเรียบร้อย ก็ปิดฝาท้ายฝากระโปรงกลับเข้าที่อันนี้เดี๋ยวทำเชื่อมนะเรายังไม่ได้เชื่อม อันนี้จะปิดฝาท้ายแล้วทุกคนก็นี่ก็คือทุกอย่างของเจ้าราฟาเอลที่ทำการอัปเดตเนาะไปเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นมาปรับปรุงเพื่อให้มันได้สมรรถนะที่ดีขึ้นเนาะ แล้วก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยพี่เขียวให้พี่กับน้องมันคุยกันแล้ว ราฟาเอลมันบอกไอ้แม็กนัมแล้วว่า พี่ยืมกระจังหน้าก่อนได้ไหม เห็นเองมีกระจังหน้าอยู่อ่ะพี่ขอไปแข่งก่อนได้ปะ แชมป์โลกเลยบอกว่าเอาดิพี่ ตัดเลย <laughs> พี่น้องเขาคุยกันแล้วนะ โอ้ย จริงบอกว่าเนี่ยทำไมแข่งจัง โอ้โห โอ้ย คิดว่าน่าจะเข้ากันได้นะ ไหนโชว์ห้องเครื่องเลยนะไอ้แมกนัม โอเค แมกนัมเขาให้พี่ราฟาเอลไปแข่งนะเขาบอกว่าไปแข่งด้วยกันทริปนี้ งานนี้เราต้องไปแข่งด้วยกันพี่นี่สองพี่น้องก็คุยกันแล้วนี่ เข้าไหมทุกคน เข้านะ โอเคติดตั้งเลย นะ เห็นไหม <laughs> โอเค ทุกคน ทำการฟิวชั่นเรียบร้อยแล้วนะฮะเรานี้ระหว่างไอแชมป์โลกกับเจ้าราฟาเอลนะฮะ โอเค แล้วเราไปดูกันว่าปีนี้จะทำผลงานได้ดีแค่ไหน แล้วก็ตอนนี้รัด cable tie ไว้เรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้เราทำชั่วคราวนะ แต่ลักษณะการใช้งานของเรา <laughs> ทำชั่วคราวใช้ชั่วโคตรใช้ชั่วโคตร <laughs> โอเค ไป เรียบร้อย สวยไหม เข้านะ ดุอยู่ดุอยู่ โอเคครับสำหรับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีปัญหาเลยทางงานสะพานลาวก็คือเรื่องเครื่อง ตอนนี้เรื่องเครื่องเราก็ได้แก้ไขปรับปรุง modify อะไรต่ออะไรไม่รู้อะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ไม่รู้ช่างก็ทำอะไรให้ ใช้อย่างเดียวเขาบอกงี้ ไปลองดูกัน สำหรับเครื่องตัวนี้ได้รับการดูแลจาก ช่างหมูออเซอร์วิสของเรานะฮะ ที่อู่ชะอำเดี๋ยวเราไปดูกันว่าป่านี้วิ่งยังไง โอเค ลากันไปเลย สำหรับการอัปเดตเจ้าราฟาเอลนะฮะ และเดี๋ยวคันอื่นๆก็อาจจะตามมา หรือถ้ามีเวลาก็ถ่ายให้ดู แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ไปเจอกันในทริปเลย เพราะว่าค่อนข้างจะเข้มงวดมากเรื่องเวลาณเวลานี้นะฮะทุกคน อย่าลืมนะฮะ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามในเพจ Facebook ให้เราด้วยนะฮะ ชมไพรออฟโรดหัวหิน ครับผม โอเค say hello everybody we finish for this clip that update my car for suspension for engine for roll bar inside battery for wind about that. Okay, next trip we go to test in the forest. We go to look in the working or not. Okay, thank you for like and share, for subscribe. Please subscribe, like and share for me. Thank you. Bye bye ครับทุกคน ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ดูว่ามาแล้ว อย่าดื้อสิ คือเรื่องอะ เมื่อคืนหลังจากที่เรากลับมาจากอู่ แล้วมาจอดไว้อะ สตาร์ทเครื่องเอง จะไป ไม่รู้จะไปไหนจะอยากจะเที่ยวไงพอรู้ว่าจะเที่ยวเอารถมาแล้วพอรู้ว่าเราจะเที่ยวนะไม่ยอมจอดจะไปสตาร์ทเครื่องนี่พี่ก็ต้องล่ามสลิงไว้เมื่อคืนพ่อบอก สตาร์ทเครื่องเองทั้งคืนเลย จ้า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  จะไป ไม่รู้ใส่เครื่องอะไรมาให้เนี่ย จะไปให้ได้เลยนี่ต้อง ล่ามไว้ก่อนนะทุกคนอันนี้ไม่ได้มุกอันนี้ของจริง กลัวรถ ไหล <laughs> โอเคต้องผูกกระสอบบ้านไว้ไปลาไปก่อนครับบ๊ายบาย